ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอายมาก เกมอายนั้นสนุกมากสำหรับผม ถึงมันจะเก่ามากแล้ว ถึงจะไม่มีคนดู แต่ผมก็ชอบเล่นเป็นการส่วนตัวแหละนะ ยิ่งตอนช่วงที่หนีผีกระสือนั้น ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นเร้าใจมาก ขนนี่ลุกสู้กันเลยทีเดียว แต่ว่าคุณยายผมไม่ค่อยชอบให้เล่นเกมอายเพราะบอกว่าไอ้หลานตัวดี เกมฉันมีให้เล่นดีๆทำไมแกถึงไม่เล่นฮะ แกไปเล่นเกมของคนอื่นเขาทำไม ถ้าแกยังเล่นเกมอายมากๆแล้วก็ระวังแกจะเจอดีแน่ <laughs> พอผมได้ยินคุณยายพูดแบบนั้น ผมก็รู้สึกหวั่นใจ เอ๊ะ นี่คุณยายบังคับผมถึงขนาดขั้นห้ามเล่นเกมผีเลยงั้นเหรอ คุณยายจะมาบังคับผมไม่ให้เล่นเกมนู้นเกมนี้ได้ยังไง แล้วที่คุณยายบอกว่าจะต้องเจอดี เจออะไรล่ะ มาสิคุณยาย ผมไม่เคยกลัวคุณยายอยู่แล้ว และไอ้หลานตัวนี้ก็ได้ลองดีในการกลับไปเล่นเกมอายอีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ในปามี่ต้องพบเจอหลังจากขัดคำสั่งคุณยายแกรนนี่ ลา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 กลับมาเล่นเกมอายอีกครั้ง อ้าว แล้วทำไมเรามายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกมอายทำไมเหมือนรู้สึกเปลี่ยนไป คุณยายแกรนนี่ ไหนล่ะครับ บอกว่าผมจะเจอดีอะไร ฮะ ไม่เห็นผมต้องกลัวเลย ชาดาชาดา เล่นเกมอายก็ยังสนุกเหมือนเดิม เฮ้ย มียาด้วย เฮ้ย บ้าแล้ว ดอกกระสือ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันมีเสียงเพลงอื่นแทรกมา เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่ได้มีแต่เสียงน้องกระสือนี่ What นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกมอายก็รู้สึกเหมือนแปลกไป ไม่ใช่เหมือนอายเฮ้ย โอ้โห ได้กุญแจ ทำไมไม่เหมือนอายแบบเดิมเลย แล้วทำไมมัน speed ไม่ได้เนี่ย ดีเราฝันอยู่ตินะ ดีเราฝันอยู่ตินะ โหเสียงโคตรหลอนเลย เดี๋ยวนะ คุณยายเอาเสียงเพลงมาใส่ในเกมน้องกระสือกันเหรอ นี่เหรอสิ่งที่ผมจะต้องเจอดี หลังจากขัดคำสั่งคุณยาย ไม่ นั่นมันก็แค่เสียงเพลง ไม่เป็นไรหรอก ชาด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 า มันมีห้องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แค่ขัดคำสั่งคุณยาย มันจะเป็นอะไรนักหนาล่ะ เฮ้ยทำไมเสียงน้องกระสือหลอนขึ้นจังเลยอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมมันมีสองจอ ทำไมเปิดไอแล้วมันมีสองจอ ไม่ได้การแล้ว คุณยายแกนี่เล่น เราแล้ว เฮ้ย เราไม่น่าขัดคำสั่งคุณยายแกนี่เลย <laughs> คุณยายครับแต่ผมอยากเล่นเกมนู้นเกมนี้ก็ปล่อยผมไปดิผมโตแล้วนะ ไอ้หลานคนนี้มันโตพอแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยคุณยายแกนี่ ฮะ ฮะไม่นะ คุณยายแกนี่นี่ถึงก็เข้ามาบุกเกมน้องกระสือเลยเหรอ ฮะคุณยายแกนี่ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณยาย ชิปแล้วไม่กล้าเดินเลยแล้วใครอยู่บนใครอยู่ล่าง ยังมีน้องกระสืออยู่หรือเปล่า คุณยายครับ ผมขอโทษที่ ขัดคำสั่งคุณยาย ที่คุณยายถึงก็เข้ามาในเกมนี้เลยเหรอ เฮ้ยน้องกระสือก็ยังอยู่นี่ น้องกระสือ คุณยายจ้างน้องมาเท่าไหร่ เฮ้ยคุณยายแกนี่ ไอ้หลานตัวดีออกมาให้ฉันตีซะดีๆเลยนะฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นเกมอายเยอะโอ้โหคุณยายแกนี่คุณยายจะทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณยายจะทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วเราวิ่งไม่ได้ด้วย ชิบแล้ว ชิบแล้ว <laughs> เข้าก่อน <laughs> อุ้ยมันกดวิ่งไม่ได้ด้วยอะ speed ไม่ได้ เอาตายแล้วคุณยายแกนี่โอ้เล่นกับผมอย่างนี้ ไปแล้วตัวไม่อยู่แล้ว ห้องก็เปลี่ยนไป นี่เป็นผลของคุณยายแกนี่กันเหรอ เอาละแค่20ถุง แค่20ถุงเท่านั้นโอ้โห วิ่งกันให้พืบพับ เหมือนคุณยายจะกลับมาหาฉัน โอ้โห อุ้ยเสียงอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ทำไมเสียงมันอยู่ไกลจังเลยอะเสียงคนหลอนเลยอะ ชิปเราไม่มี speed มันจะเดินยังไงวะ14ถุงเอง โอ้โหเข้าก่อนเลย เจอน้องกระสือมาแบบนี้ทุกเข้าก่อนเลย คุณยายเกดดี้ครับ ปิดเทียน ดับเทียนโอเค โอ้โหโอ้โหเดินกันที่ควัก นี่เราต้องเสี่ยงกันเนี่ย มีถุง เดี๋ยวนะเสียงคุณยายมาตามหลังหรือเปล่าโอ้ยเข้าก่อนดูเข้าก่อน โอ้ยทำไมเสียงคุณยายดังจังเลยอะ แค่เสียงน้องกระสือก็โคตรน่ากลัวแล้ว คุณยายอยู่ไหน ไปแล้ว ชิปแล้ว โอ้โหเสียงอย่างดัง ถ้าน้องกระสือนะคุณยาย เอาละเดี๋ยวเราจะมิติโอ้โหมีกุญแจ มีกุญแจอันนี้น่าจะเป็นกุญแจข้างล่าง ทำไมเสียงคืออยู่ตรงในชั้นนี้ปุ๊บ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ เต็มแล้ว โอเคโอเคน้องสือ มีเลื่อยเฮ้ยโอ้โหประตูวับ ให้ทั้งสองอยู่ข้างบนก่อน รู้สึกจะอยู่ข้างล่างกันหมด เดี๋ยวนะคุณยายโซนล่างเหรอ อันนี้น่าเป็นจอน้องกระสือเพราะว่ามุมมองจะอยู่ข้างบนอันนี้น่าเป็นจอคุณยาย รู้สึกข้างล่างจะแคบๆเฮ้ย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 โอ้โห คุณยายสวนกับน้องกระสือว่ะ คุณยายขึ้นบนคุณยายขึ้นบนโอเคน้องสือลงล่าง แล้วตูอยู่ไหนเนี่ย ตูวาร์ปมาอยู่บน คืออะไรวะ ชิปแล้ว อยู่ข้างหน้าดูแน่นอน โอ้โหสวนกับน้องสือ โอ้โห โอ้โหจะออกยังไงเนี่ย เฮ้ย <laughs> น้องสือเกือบแล้วดูเกือบแล้วโอ้โห น้องสือ ทำไมมันดื้อดื้อจังอะ ชิบแล้ว <laughs> โอ้เกือบโดนหลังโอ้โห โอ้โหน้องสือทำไมมันตึงจังอะ โอ้คุณยายกับน้องสืออยู่ที่เดียวกัน อ่ะแล้วมีคนลงล่างน้องสือลงล่างน้องสือลงล่างคุณยายยังอยู่ตรงนี้ โอ้โหตูไปไหนไม่ได้เลย <laughs> อ๋อเฮ้ยเราครบแล้วนี่หว่าใช่ไหม เอาครบแล้วนี่ หวัดดีไปแล้วจ้าว้าว นี่เรารอดเหรอเนี่ยเนี่ยเรารอดเหรอเนี่ยโอ้โหคุณยายแกนี่
ไอ้หลานตัวดีแกนะแกฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ย